สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีวิชาสุขศึกษา และสวัสดีนักเรียนทุกคนมากครับ วันนี้คุณครูมาสอนในเรื่องของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ วงจรชีวิตมนุษย์ครับ มนุษย์ทุกคนจะมีวงจรชีวิตที่เหมือนกันดังภาพดังต่อไปนี้ครับ มีการเกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตายครับ ต่อไปครับ วงจรชีวิตมนุษย์นะครับ การเกิดทุกคนเกิดมาจากพ่อและแม่ ซึ่งพ่อเป็นเพศชาย และแม่เป็นเพศหญิง ธรรมชาติได้กำหนดให้ผู้หญิงเป็นคนที่อุ้มท้องและคลอดลูก ลูกที่เกิดมาจะเจริญเติบโตตามวัย และมีหน้าตาคล้ายกับพ่อแม่ครับ การแก่วัยต่างๆของมนุษย์เริ่มจากวัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชรา ร่างกายของคนเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามวัยอายุมากขึ้น อวัยวะของร่างกายจะเสื่อมสภาพ และมีการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับ เช่นเมื่ออยู่ในช่วงวัยชราร่างกายจะเริ่มอ่อนล้าลง ผิวหนังเหี่ยวย่น การเคลื่อนไหวช้าลง ถึงแม้จะแก่ชราตามธรรมชาติ แต่บุคคลเหล่านี้ก็มีคุณค่าควรแก่การเคารพยกย่องนะครับ เพราะเป็นผู้ที่มีบุญคุณเลี้ยงดูพวกเรามา ดังในภาพครับ เหมือนกัน การเกิดนะครับ แก่ เจ็บ แล้วก็สุดท้ายครับ วาระสุดท้ายคือการตายครับ ต่อไปครับ วงจรชีวิตมนุษย์เช่นเดียวกัน การเจ็บ คนทุกคนต้องเคยเจ็บป่วย บางคนเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ บางคนเจ็บป่วยมากจนต้องเข้ากับการรักษาที่โรงพยาบาล คนเราเจ็บป่วยได้ทุกช่วงวัยถ้าไม่ดูแลสุขภาพของตนเอง ร่างกายย่อมอ่อนแอ และมีโอกาสที่จะรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายกว่าคนที่ร่างกายแข็งแรงครับ และอาจจะตายในที่สุดก็ได้ครับ ส่วนการตายก็มีการเกิดการตายมีอยู่คู่กันกับชีวิตมนุษย์ ดังนั้นความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ เพราะทุกคนต้องตายด้วยกันทั้งนั้น แต่ควรตายเมื่อถึงวัยอันควร โดยร่างกายเสื่อมสภาพไปตามธรรมชาติและเสื่อมสลายไปในที่สุดครับ ต่อไปครับเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ครับ ชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดมานั้นสามารถแบ่งออกได้ 5 ช่วงวัยครับ 5 ช่วงวัยชีวิตมนุษย์ครับ วัยที่ 1 คือวัยทารกครับ วัยทารกตั้งแต่ 0 จนถึง 1 ปีครับ ช่วงวัยที่ 2 เป็นวัยของวัยก่อนเข้าเรียน 1 ปีถึง 5 ปีครับ วัยที่ 3 วัยเรียนครับ วัยเรียน 6 ปีถึง 12 ปีครับ ต่อไปก็คือวัยรุ่นครับ 13 ปีถึง 18 ปี ต่อไปเป็นวัยผู้ใหญ่ครับ 19 ปีถึง 60 ปี ส่วนช่วงวัยสุดท้ายเป็นวัยของวัยผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปครับ ต่อไปเป็นธรรมชาติชีวิตของมนุษย์ครับ วัยทารกอยู่ในช่วง อายุแรกเกิดถึงอายุประมาณ 3 ปี ส่วนวัยที่ 2 วัยเด็กตั้งแต่ 3 ปีจนถึง 12 ปี วัยรุ่น 13 ปีถึง 18 ปีครับ วัยผู้ใหญ่ 19 ปีถึง 60 ปี นะครับ วัยสูงอายุ 60 ปี ขึ้นไปครับ ส่วน นักเรียนอยู่ในช่วงวัยใดครับ นักเรียนอยู่ในช่วงวัยใดครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่ในช่วงของวัยเรียนครับ 6 ปีถึง 12 ปีครับ ถูกต้องครับ ต่อไปครับเป็นหลักการดูแลสุขภาพครับ ดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดครับแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง ล้างมือให้สะอาด กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกาย ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ เป็นใบงาน แล้วก็มีคำชี้แจงเขาบอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้ลงใน สมุดครับ ตอบคำถามลงในสมุดครับ ข้อที่ 1ครับ นักเรียนอยู่ในช่วงใดของวัย ที่ครูบอกเมื่อกี้ ข้อที่ 2 จงบอกหลักการดูแลสุขภาพมา 3 ข้อครับ อีกครั้งหนึ่งครับ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดครับ ข้อที่ 1 นักเรียนอยู่ในช่วงใดของวัย ข้อที่ 2 จงบอกหลักการดูแลสุขภาพมาทั้งหมด 3 ข้อครับ แล้วพบกันชั่วโมงต่อไปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ วันนี้คุณครูขอ จบการนำเสนอแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ